สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชม Toyota Corolla Altis ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว S Sport นะคะ ใครที่มองหา S Sport โฉม Minor Change โฉมนี้อยู่ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด สีขาวค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย หากใครนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมนะคะ ตัว Altis ตัว S Sport ตัวนี้นะ ใครที่แบบว่ารักในแบรนด์ของตัว Toyota เนอะพี่เนาะอยากได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ค่ะนะจะเป็นตัว Altis ตัวนี้ค่ะได้เป็นสีขาวโฉมเอ่อเป็นโฉมตัวที่เอ่อได้ตัวชุดแต่งรอบคันของตัว S Sport นะคะของรุ่นเขาเลยเดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคันกันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าค่ะโฉมด้านหน้าโฉมนี้นะจะได้เป็นโฉม Minor Change เนาะพี่เนาะโฉมเนี้ยค่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่ต้นปี สองพัน อ่าปี สองพันสิบหก นะคะก็จนถึงปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนะคะ จะได้โฉมนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวโฉม Altis ตัวโฉม All New นะไฟด้านหน้าค่ะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมค่ะนี่ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ฝากระโปรงนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มตัวนี้จะได้เป็นสีขาวมุก กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของแม็กค่ะ อันนี้จะได้เป็นแม็กแต่งมานะ ได้เป็นแม็กสีดำเขามีการเปลี่ยนแม็กมาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ในส่วนของยางนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูในส่วนของยางให้ ถ้ายางมีการแตกรายงานหรือว่าเอ่อไม่มีดอกยางแล้วนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ อันนี้ยางจะอยู่ที่ สอง สอง ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ยางปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เอ่อ ได้คาลิปเปอร์มาด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะได้เป็นดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ นะคะ จะมีตัวคาลิปเปอร์มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมอาจจะมีการ เอ่อแต่งซิ่งมาบ้างนะคะ แต่งซิ่งมาบ้าง แต่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของเอ่อที่จับนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวโครเมียมนะบ่งบอกว่าตัว Altis เลยนะ ก็ได้ตัวเอ่อกันรอยเบ้าคันรอยเอ่อเบ้ากันรอยมาให้ด้วยนะ ได้เป็นลายเป็นลาย Kevlar เนาะพี่ๆค่ะ มาดูภายในกันค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้ว หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ แผงประตูนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ก็ตัดกับสีเงิน ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบด้วยกันนะคะ ได้ถุงถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบด้วยกัน ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ พวงมาลัยนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะคุมโทนเป็น piano black นะคะ ได้เป็นสีดำภายใน แล้วก็นี่ค่ะ ก็มีการตกแต่งนะคะ ตัวเกียร์มาด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้อ่าอยากได้ตัว Altis ตัว หนึ่งจุดแปด อยู่แล้วเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมมีการติดพรมมาให้นะ ติดพรมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ การันตีสภาพเดิมนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาดูตัวรถได้เลย นี่ค่ะ ด้านหลัง อ่า ก็เพิ่มความทรงสปอร์ตภายในสีดำสเกิร์ตนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคัน อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีตัวอ่า ตัว scuff plate นะคะ ตัวกันรอยนะคะ ได้เป็นตัวกันรอยเข้ามา นี่ค่ะ ได้เป็นตัวกันรอยเข้ามา ด้านหลัง มีสปอยเลอร์นะคะ ได้สปอยเลอร์ไฟท้ายนะคะนะคะตัดสัญลักษณ์ตัว S Sport นะคะอ่ะให้ดูด้านล่าง ยังไงนะคะคันนี้สนใจก็เข้ามาได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้านหลังนะคะ ก็จะได้ตัวระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังนะคะ ได้กระจกด้านหลัง เป็นกระจกเดิมมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะ ได้กล้องมองหลังขณะถอยจอด เปิดภายในสักนิดนึงค่ะนะคะ ก็มีตัวนี้ มีถาดยางรองให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะพี่ๆขา คานด้านหลัง การันตีสภาพเดิมนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ ได้ตัวน็อตเดิมๆด้านท้ายค่ะ ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เดิมแท้จากโรงงานผลิตเนี่ยค่ะ สนใจทักเข้ามารอยเมคอัพต่างๆนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ให้ดูตัวท่อตัวต่างๆ พี่ๆขา คันนี้สนใจยังไงเข้ามาดูได้ ได้เป็นตัวสีขาวด้วยนะคะ เป็นตัว S Sport กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบหก จุดสิบเจ็ด นะคะ คันนี้สีขาว นะ แม็กแต่งมานะ ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อย เนี่ยค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำถุงลมนิรภัย เจ็ดใบ แล้วเราก็ตรงนี้ก็ได้เป็นตัวชาร์จ ยู เอส บี นะคะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ อยู่ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้ไม่มี อยู่ฝั่งคนขับ ด้านข้างคนขับนะคะ ตัวน็อต ตัวน็อตเดิมๆค่ะ พี่ๆขา ที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลย อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ ก็เข้ามาดูตัวรถได้เลย อ่ะ นี่ค่ะ มาดูด้านใน คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้า โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้า กิโล คอนโซลด้านหน้า ถือว่าระยะทางเหมาะสมอะดูข้อมูลรถสักนิดหนึ่ง คันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว S Sport นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จากราคาเดิม สี่แสนหนึ่งหมื่น ปี สองพันสิบหก แต่จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเนี่ยค่ะ สองห้าหกศูนย์ มกรานะคะ ตัวนี้ พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัว แอร์นะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นแอร์แบบทรงกลมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบ เป็นแบบเอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตรงนี้ภายในทรงสปอร์ตค่ะนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้สองช่อง พวงมาลัยนะคะ ก็มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีสีเงินค่ะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน สนใจยังไงทักเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปย้อนดูด้านหลังอีกสักนิดนึงค่ะนะคะ พามาดูในส่วนของนอกจากถาดรองแล้วนะคะ ก็มาดู อ่า ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ดู รอยต่างๆเนี่ยพี่ๆขา ยางอะไหล่นะคะ เราใส่ให้ครบอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ รอยตัดต่อตัดแต่งไม่มีแน่นอนค่ะนะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลย สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย พี่ๆขารถทุกคันหากนำรถออกไปนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้ง ถ้าเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า กระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ ได้กระจกเดิมรอบคันด้วย อ่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาค่ะ คันนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ก็ยังสภาพเดิมสวยนะพี่ๆค่ะ มก.อยู่ครบชัดเจน สติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมจากโรงงาน นี่ค่ะ ตัวน็อตนะ ตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอัพต่างๆ ปกติแล้วนะคะ ตัวเครื่อง Altis เนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก ใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นี่ค่ะ นี่ค่ะ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหน้าได้ไฟเดิมแท้จากโรงงาน อันนี้คือคานด้านหน้า คานด้านหน้าจะสีสีเดียวกันนะ ถ้าจะรู้ว่ารถโดนชนไม่ชน ด้านหน้าจะต้องสีเหมือนกันเนี่ยค่ะ ไอตัวสามชิ้นเนี้ยจะต้องสีเหมือนกัน พี่ๆค่ะ รถทุกคันเราคัดเกรด อาจจะมีเฉี่ยวชนบ้างเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าชนหนักถึงห้องเครื่องไม่มีแน่นอน ชนหนักถึงห้องเครื่องไม่มีแน่นอนค่ะนะคะ ตรงคานหม้อน้ำก็ไม่มีนะคะ ชนหนักถึงคานหม้อน้ำไม่มีแน่นอน อันนี้จะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ปี สองพัน สิบแปดจุดสิบหก นะคะ เออ สิบแปดจุดสิบหก สิบหกจุดสิบเจ็ด ไปแล้ว เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล การันตีสภาพเดิมเลย สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ พี่ๆขา คันนี้สีขาวนะ ปกติแล้วสีขาวเนี่ยจะต้องได้เขาเรียกว่าอะไร จะได้เพิ่มเนาะ บางทีถ้าออกจากศูนย์ป้ายแดงเนาะ จะเพิ่มสีขาวเนี่ยคือจะเพิ่มประมาณหมื่น หมื่นห้าเนาะ ถ้าเป็นสีขาว ถ้าเป็นป้ายแดงใช่ไหมคะ สนใจยังไงทักได้นะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งมาดูในเรื่องของซื้อสดกันบ้าง พี่ๆขารถเนี่ยของเราอ่ะมันเป็นรถเอ่อหน่วยงานนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว Altis Vios นะคะ ที่น้ำหนึ่งรีวิวเนี่ยจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีของรถหน่วยงาน เขาจะรู้ในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็รู้ในเรื่องของเอ่อนอกจากแหล่งที่มาที่ไปแล้วเขาจะเช็คประวัติตลอด เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูคันนี้ก่อน ว่าตัวนี้นะคะ อ่า คันนี้ไปดูข้อมูลมาแล้ว รถคันนี้นะคะ ไม่ใช่รถหน่วยงาน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว Altis จะเป็นรถหน่วยงาน แต่คันนี้จะเป็นรถยึดมา คือเจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ ตัว หนึ่งจุดแปด S Sport ตัวนี้จะเป็นรถบ้านนะคะ ที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ เป็นรถยึดมาเขาจะเขียนอยู่ในหลังเล่ม พี่ๆขานะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเนาะ Vios แล้วก็ Altis ส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงาน แต่ว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เราก็ดูสภาพตัวรถคัดเกรดรถไม่ช้ำนะ รถไม่ช้ำนะคะ สนใจไงเข้ามาดูตัวรถได้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ค่ะ พี่ๆค่ะ จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เครดิตดี อัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าสนใจยังไงทักมา มี warranty หลังการขายให้ค่ะ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นะคะ ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ